เบล ฮอนด้าเครื่องเฟสสตาร์ทติดง่าย General Engine สวัสดีครับ เจอกับต้อมแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามา เอ้ย พามาสิ เราพามารีวิว
รีวิวเลยคะ
น้ำมันเครื่องรถยนต์นะครับ ที่เราสั่งมานะครับ
อืม
จาก ลาซาด้า
อืม
ในราคา 780 บาท
อืม
เราจะมาแกะดูเลยนะครับ ว่าเป็นน้ำมันเครื่อง ไหนครับ โอ้
อืม
มีป้ายบอกด้วย เอาไว้เขียน กันลืม เป็นตัว 0W20 ของ Honda นะครับ ก็จะมีแหวน น้ำมันเครื่องมาให้
ตัวไหนคือแหวนคะ อ
นี่ครับแหวนื
ม
อันนี้เราซื้อมาแต่ตัว น้ำมันเครื่องนะครับ
อืม
ก็จะได้ราคาที่ 780 บาท แต่ไม่รู้นะครับ อาจจะถูกกว่านี้ก็มี อันนี้เราอาศัยสะดวกครับ
อืม อืม
ไม่ค่อยมีเวลาขี่รถไปซื้อ
อืม
จริง
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็คือ น้ำมันเครื่อง Honda 0W20
อืม
ป้ายแล้วก็แหวน
สั่งจาก ลาซาด้า ใช่ไหมคะ
สั่งจากลาซาด้า ครับ
อืม
ทำยอดดีขนาด
<laughs> เป็นลูกค้า VIP ของลาซาด้า
VIP
นะคะ
ครับ เครดิตดีมากเลย
<laughs> เครดิตดีมาก อืม
ไม่พ้น ลาซาด้า สินค้านี่
อะไรนะ
รีวิวสินค้านี่
สินค้าอะไร
นี่แหละน้ำมันเครื่องเนี่ยพิเตอร์
<laughs> ยี่ห้ออะไร
ยี่ห้อ Honda เนี่ย
ยี่ห้อ HondaCity
General เจ๊งเจ๊ง
<laughs> อะไรนะ อะไรเจ๋งๆนะ อ่ะ <laughs> น้ำมัน
เอ็งกิ้งเอ็งกิ้ง
แองกิ้ง <laughs> โอ้ยไปต่อไม่ไหวแล้ว
General Engine
<laughs>
เวเบล ฮอนด้าเครื่องเฟสสตาร์ทติดง่าย General Engine
ยี่ห้ออะไรนะคะ ยี่ห้อ What do
Honda
<laughs> Honda อะไรนะ Honda อะไร
มันอ่านได้รอบเดียวครับ
อ๋อ